การสร้างไฟล์ใหม่ใน Illustrator CS3 การสร้างไฟล์ใหม่ใน Illustrator CS3 สามารถทำได้หลากหลายวิธีตามความเหมาะสม เช่น การสร้างไฟล์ใหม่โดยเลือกรูปแบบจากเทมเพลต ซึ่งจะมีการกำหนดค่าเริ่มต้นที่เหมาะสมให้แล้ว หรือจะใช้วิธีกำหนดค่าเอง ซึ่งจะได้ไฟล์ใหม่ที่ตรงกับความต้องการมากกว่า แบบปริ้นนี้ก็จะเป็นการสร้างไฟล์งานที่เหมาะกับงานสิ่งพิมพ์นะครับ แบบเว็บนี้จะเป็นรูปแบบ การสร้างไฟล์งานแบบกราฟิกสำหรับเว็บนะครับ ถ้าเป็น Mobile and Device นี่ก็จะเป็นเหมาะสำหรับการสร้างไฟล์งานออกแบบกราฟิกสำหรับ สื่อมีเดียของสำหรับโทรศัพท์มือถือ Video and Film นี่จะใช้สร้างไฟล์งานสำหรับกราฟิกของวิดีโอหรืองานตัดต่อต่างๆนะครับ Basic ซี เอ็ม วาย เค นี่ก็ เป็นการสร้างไฟล์สำหรับงานสิ่งพิมพ์ มี Basic อาร์ จี บี เป็นการสร้างไฟล์งานสำหรับ งานออกแบบกราฟิก อันนี้ก็จะเป็นรายการไฟล์ล่าสุดที่ใช้งานนะครับ ที่เราเคยเปิดใช้งาน เป็นไฟล์ภาพ JPEG ที่ผมเคยได้บันทึกไว้นะครับ ได้ทำการใช้งานไว้ อันนี้ก็คลิกเพื่อซ่อนหน้าต่าง Welcome Screen นะครับ ในเปิดการใช้งานครั้งต่อไป ถ้าหากเราต้องการสร้างแผ่นงานโดยที่ เราจะกำหนดเองนะครับ คลิกไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ New ครับ ก็จะได้หน้าตาหน้าต่างเป็น New Document นะครับ จากนั้นเราก็มาที่ช่อง Name นะครับ ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น สร้างแผ่นงาน New Document Profile อันนี้ก็สามารถเลือกได้ทั้งหกแบบนะครับ มีแบบ Print หรือว่าแบบเว็บ Color Mode แบบเว็บนี้ Color Mode ก็จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ หรือว่าจะเป็น Mobile and Device อันนี้ Mobile and Device ก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคูณสองร้อยแปด พิกเซล เป็น Color Mode อาร์ จี บี Screen เจ็ดสิบสอง พี พี ไอ หรือจะเป็น โหมด Video and Film อันนี้ก็สามารถเลือกไซส์ โหมด Video and Film ได้นะครับ ว่าจะเป็นแบบ เอช ดี วี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ หรือว่า เอ็น ที เอส ซี หรือระบบ พาว Color Mode ก็จะเป็น อาร์ จี บี Screen ก็ เจ็ดสิบสอง พี พี ไอ แล้วก็มีโหมด Basic ซี เอ็ม วาย เค Color Mode ก็จะเป็น ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ขนาดกระดาษก็จะเป็น Letter แล้วก็มี Basic อาร์ จี บี นะครับ Color Mode ก็จะเป็น อาร์ จี บี ขนาด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่าเราจะมาเลือกไซส์เองได้นะครับ มีขนาด เอ สี่ เอ สี่ เอ ห้า บี สี่ บี ห้า เลือกได้เลยนะครับ หรือว่าจะกำหนดค่าความกว้างความความสูงเองก็ได้นะครับตรงนี้กำหนดร้อย point ความกว้างร้อย point ความสูงสองร้อย point หน่วยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะเป็นแบบไพค่าเป็น point หรือเป็นนิ้ว หรือเป็นมิลลิเมตร หรือจะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตร หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นพิกเซล กระดาษพื้นใช้งานก็สามารถเปลี่ยนเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้นะครับ Color Mode มีให้เลือกสองแบบนะครับ มีแบบ อาร์ จี บี กับ ซี เอ็ม วาย เค ส่วน Raster Effect นี่โดยปกติแล้วจะมีค่า เจ็ดสิบสอง พี พี ไอ นะครับ หรือจะเลือกสูงขึ้นไปก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย พี พี ไอ Preview Mode นี่ผมก็เลือกเป็น Default ไปครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นอบอกว่าเราใช้ Color Mode อยู่อะไรอยู่ครับ แล้วก็ พี พี ไอ เท่าไหร่ แล้วก็กดโอเค ก็จะได้มาเป็นหน้าต่างการทำงานอย่างนี้นะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับที่เราจะทำงานในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ ถ้าเกิดเราจะให้แสดงไม้บรรทัดก็กด Ctrl R หรือซ่อนไม้บรรทัดก็กด Ctrl R อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ